แกงเห็ดอีกแล้วจ้า ฤดูกาลกินเห็ดเนาะค่ะเนาะ ฤดูกาลกินเห็ดเนาะค่ะเนาะ เห็ดที่เก็บมาเนาะจ้า เห็ดเผิ้งเนาะค่ะเนาะ แกงใส่ยอดบักบวบ ผักอีตู่จ้ะ ยอดบักอื้อ มันยอดบักบวบ ยอดบักอื้อ ผักอีตู่ แซ่บๆ นัวๆ กินจั่งใดก็บ่เบื่อจ้า หมดหม้อแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ แกงเห็ดอยู่ต่างแดน เรียบร้อย ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ ซดน้ำโกกๆ จ้า อาหารตามฤดูกาลเนาะค่ะ แกงเห็ดอยู่ต่างแดนจ้ะพี่น้อง บ่ต้องคิดฮอดเมืองไทยเลยค่ะ ฤดูกาลเห็ดเนี่ยค่ะ ว่าแต่มันหาอยู่หากินจ้า
อันนี้เห็ดเผิ้งเกาลัด อันนี้เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ ฮ้อน
สวัสดีค่ะทุกคน พาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า เดี๋ยวมาก็เห็นโลด ป๊าด เรียงกันเลยพุ้น พุ้นดอกหนึ่งพุ้น เห็ดเผิ้งหวานจ้า เห็ดเผิ้งหวานนะคะนี่ ดอกงามๆ หรือเบิ่งถากบ้านเพิ่นโตบักใหญ่เด้อนี่ เอาเจเดนมาเก็บ หนูตัดขาแล้วลูกนะ นี่เก็บไว้ นี่ คนนั่นเอามามายางเลย อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ เอาตั้งตรงนี้ ให้ลูกให้ตัดขามากับเจเดนคือเก่าจ้ะ ว่าสิบ่มาแล้ว ก็คิดฮอดแต่ป่าเห็ด ย่านมันเฒ่าถิ่ม เอาตัดขา ย่านมันเฒ่าถิ่มแล้วเบิ่ง ตั้งเรียงกันอยู่พี่ พี่ ตั้งเรียงกันอยู่ เผิ้งหวาน เห็ดรังผึ้ง เห็ดน้ำผึ้ง ปุ้นดอกหนึ่ง ออกช่วงนี้ละจ้า นี่ คันบ่มาก็สิ ย่านมันเฒ่าเน่าถิ่ม คิดแต่นำป่าเห็ด <laughs> เอาตัดลูก ตัดขานะลูกนะ เดี๋ยวมาม่าหา ปู๊ด ดอกหนึ่งเฒ่าถิ่มแล้วเจเดน ตัดขาก่อนลูกนี่ เฒ่าถิ่มแล้ว เห็ดหมู่นี่นี่ เห็ดเผิ้งหวานอันนี้สิออกยามนี่ คันสายกว่านี้ก็สิเป็นเห็ดหมู่อื่นออก โอ้ย เห็ดเผิ้งขาลาย นี่ ดอกกำลังงาม เออ อันนั้นเห็ดไข่มุก นี่ เผิ้งขาลาย เอาตัดขาลูก ตัดขา นี่ มาตัดขานี่ เด่นเอ้ย เอ้ย ยังไหวอยู่บ่นี่ โอ้ย เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว เฒ่าคักเฒ่าเนี่ย สองดอกกำลังงาม อ่ะ
ขอบคุณครับ
ตาบ่ดีเหลียวบ่เห็นเลย เฒ่าถิ่มเบิดนี่ <coughs> หวานแดดออก เอ้ย อันนี้เฒ่าแล้วนี่ เฒ่าแล้วเขาก็บ่เอา สองดอก กำลังตุ่มๆ ซ้ำนี่
สองดอก สาม
ฮะ สาม อันนั้นมันเฒ่าแล้วลูก
อ๋อ
อ่ะ เอาคนหน่อยตัดขา เฒ่าแล้วนี่ เฒ่าคักเฒ่าแน่ เพิ่งขาไหล บ่ไหวแล้ว พูด ตั้งตึกเขิงอยู่เห็ดหยังล่ะเจเด่น มาเบิ่ง
เห็ดไข่
เผิ้งหวานจ้า ดอกโพดโพ เออ บ่แม่นเห็ดเผิ้งหวาน เห็ดหมวกส้ม หมวกส้ม เอา
ลูกคนที่ที่ตัดได้
เอาตัดขาลูก หมวกส้ม จนบานแล้ว อ่ะ อันนี้เห็ดเกาลัด ป่าซุ่มดีดี เมื่อวานแดดออก เอา เกาลัดนั่นนี่เกาลัด <laughs> พูด ดอกดูพี่น้อง โอ้ย บ่ไหว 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 เก็บ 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 เกือบสิมาบ่ทันเลย ดอกงามๆ โพดโพ บอกว่าบอกแตงเบิ่งเห็ดเผิ้งหวานดอกนี้ เฒ่าแล้วจะเป็น โอ้ย เฒ่าคักเฒ่าแน่ มีถากถิงพร้อม เออ
นั่น
เออ ตัดขา คนหน่อยก็ตัดขา โอ้ย พุ้น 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 ป๊าด พุ้น พุ้น <laughs> ว่าสิบ่เข้ามา บ่ ขี่จักรยานผ่านก็เห็นโลด หมวกส้มนะจ๊ะ ขา อันนี้ขาแน่นมาก ขานี่แน่น สิบ่กรุบๆ คือเห็ดเผิ้งอันแม่มดเด้อจ้ะ
เอ้ย ใหญ่
ดอกนั่นก็เน่าที พุ้นว้าย พุ้นอะ <laughs> พุ้นดอกหนึ่งอ่ะ โอ้ย ไปเก็บเห็ดนำกันแล้วพี่น้อง เห็ดอยู่ต่างประเทศแล้วเบิ่ง เน่าถิ่มเบิด โอ้ย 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 อีพ่ออีแม่ข่อย มาบ่ทันแล้วเบิ่งเห็ดเผิ้งหวาน โอ้ย พุ้น
มาไม่เห็นเหรอ
หือ เออ ไม่เห็น เห็นแล้วลูก เอาเก็บเอา นี่ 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 โอ้ย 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 เห็ดฝรั่งนี่บ่ต้องล้างยากเด้อจ้า ล้างบ่ยากคือบ้านเฮาเด้ เพราะว่ามันเกิดนำมดเนาะ ขี้ดินบ่หลาย อันนี้เห็ดเผิ้งกัน โอ้ เน่าถิ่มเบิด เจเด่นเอ้ย เน่าถิ่มเบิด ระเบิ่ง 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 เห็ดเผิ้งหวาน ป๊าด คันเอามา อันมามื้อนั้นก็คือสิพอดี โอ้ย โอ้ย ตาย ตาย เผิ้งหวานแล้วดิ เน่าแล้ว สิพ้ออีกบ่นี่ ปาด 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 หม่องใดมันเคยออก มันก็ออกจ้า เดี๋ยวมาก็เห็นโลด โอ้ เสร็จละปุ่นตั้งตึงเครื่องอยู่ปุ่น เพิงหวานเน่าทิมเบิดมีแต่ดอกง่ายๆถ้าแม่นม้ามือ ก้อนหนานั่นก็สิพอดีเก็บ ปื๊ด เอออันนี้ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ระเบิ้งระเบิ้งระเบิ้ง นี่มันล้างง่ายบ่มีดินจ้ะพี่น้องล้างน้ำสองน้ำแล้วก็ต้มเลยนี่ระเบิ้ง เกิดน้ำมดจังสิเนาะระเบิ้ง โอ้ไม่ใช่ครับ สวยงามมาก ป๊าดเน่าถิ่มกับบังพองโอ้ย เอาลูกเอาตัดขาตัดขา มากับคนหน่อยมาละเมียดีเดี๋ยวมาเป็นงู เห็ดเผิงเกาลัดมันเป็นเห็ดเผิงขาลายกำลังออกเลยนี่
เห็ด
เอาตัด
งามมาก
งามดอกตุมๆ เอาเห็ดเผิงเกาลัด ดอกกำลังงามจ้ะ อ่ะ ตัดขานั่นดอกหนึงอยู่ข้างต้นไม้น่ะหยิบเอา เผิงเกาลัด ปุ่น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 เห็ดเผิงเกาลัดอ่ะโอ้ยยางมาเดี๋ยวก็เห็น หาง่าย มันมีภูมิไหมอันนั้นก็เน่าทิ่ม อ้อ เกาลัดนี่ก็แกงแซ่บเด้อค่ะ เพิ่งเกาลัดนี่ เอา เห็นอีกไหม อันนี้นะดอกหนึ่งนะ ตัดขานะ นี่ สองดอกจ้ะพี่น้อง มันล่างง่ายเห็ดอยู่เนี่ยน่ะ ขางามๆ นี่ ดอกหนึ่งนี่ น้ำไก่คนไหม พึ่งเกาลัด พึ่งเกาลัดนี่ออกนี่ก็ออกเป็นหมู่คือกันจ้ะ อีเมียระวังบ่ไปเก็บเห็ดบ่ซะบ่ไปจังได้เดียดออกข่อยบ่อยู่บ้านดอกเอ้านี่ ตัด
ฝานั่น
บ่ไปเก็บเห็ดบ่ท้ายขี้ไปกูเบิ่งเลยเด้อบ่ซั่นอีเมียก็ได้ ดอกหนึงตั้งตึกครึ่งอยู่เห็ดหยังเอา เห็ดอะไรจะเด่น
ไม่รู้หรอก
เห็ดเพิ่งโอ้ยเฒ่าแล้วเฒ่าแล้วใส่ใส่อุ้ยพี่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  โอ้ยลูกก็ได้ เฒ่าแล้วทากกินแล้วเกณฑ์เอาบ่ได้แล้ว เพิ่งหวาน นั่นดอกหนึง เน่าเบิดแล้ว เฒ่าเบิดมาไว้เป็นไดก็เฒ่าเบิดนี่เนาะ
โอ้ย
มาถึงบ้านแล้วก็ถึงว่าหมานอยู่จ้ารอบนี้ อุ้ยบ่ไปป่าสองมือเฮ็ดเน่าถิ่มเบิด เฮ็ดผึ่งก็ได้เฮ็ดผึ่งขาลาย
จะได้จะปัดให้
เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดล้างลูกเห็ดผึ่งขาลายเห็ดผึ่งเกาลัดเนาะค่ะนี่ นี่แล้วก็เห็ดผึ่งหมวกส้มแน่ขาลายหมวกส้ม ได้แกงอยู่จ้า ป้าแถวบ้านใกล้ๆนี่ก็พอได้แกงอยู่นี่ มื้อนี้แดดออกเดี๋ยวก็สิ แดดออกจักหน่อยมันอุ่นๆนี่มันก็สิออกคักได้บัดนี้แต่เบิ่งเด้อเห็นแต่สิผุดคัก โอ้ยเดี๋ยวเบิ่ง นี่ ได้แกงอยู่จ้ะพี่น้อง ก็สิแกงใส่ผักอีตู่หอมๆ นี่แหละจ้า อุ้ย พอได้กินอยู่ ผักอีตู่ก็ได้ อากาศเย็นแล้วใบก็เริ่มร่วง เริ่มดำ เริ่มเหลืองแล้วเนาะ ก็พอได้เด็ดใส่กินอยู่จ้า นี่ เด็ดใส่สี่ห้ายอดก็หอมแล้ว แล้วเบิ่งผักคาวทอง ผักคาวตอง แล้วเบิ่งงามงาม มื้อใดสิได้กินกับลาบเนาะ นี่ นี่ ผักคาวตองก็ได้ คาวทอง คาวตอง โอ้ บักพริกก็พอได้กินอยู่จ้ะ <laughs> ต้นโหระพานี่ก็ใบเริ่มดำ เริ่มโรยเบิดแล้วนี่ ใส่ฉีดอันนั้นใส่ให้มันอันนั้นมันก็บ่ขึ้นแล้ว อากาศมันเย็น ผักอีตู่กับโหระพานี่มันสิ ใบมันสิเหลือง เหลืองโลนเนาะค่ะ มันมักอากาศร้อน ผักบ้านเฮานี่ ต้นหอมก็เสียบไปอีกกำลังขึ้น ว่างบ่ได้เสียบไปเบิดนี่ ร่วงเหลืองเบิดแล้ว นี่ผักกาดนี่มักอากาศเย็นขึ้นไวอยู่นี่ ผักกาดกระจ้อน นี่ อันนี้ผักกาดหินกับบ้านไป ผักกะหล่ำดอกกำลังขึ้น สดร้อนๆ เลยนี่ เห็ดที่เฮาเก็บมามื้อนี้แหละจ้ะนี่ เห็ดรวม
มาจ้ะ ซดแกงเห็ดนำกันค่ะ กินกับข้าวเจ้าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ กด อายถ้วยๆ แกงใส่ยอดปก เอ้ย ยอดบักอึ ผักอีตู่หอมๆ อันนี้เห็ดเผิ้งเกาลัด แจ่วปลาแดกบองมากลับก่อนค่ะ แจ่วปลาแดกบอง แจ่วปลาแดกบองอัน ยายพรบ้านหนองบกเด้อค่ะ นี่แซ่บเด้อค่ะ เราเฮ็ดนี่ เอามาได้อย่างละนิดละหน่อยจ้ะพี่น้อง แม่นแต่อยู่แต่กินอยู่ต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ปลาแดกบ้านเนาะ แซ่บหอมเครื่องของเราจ้ะ แกบ่ใส่ส้มผักติ้วก็ใส่อัน ใส่หน่อไม้ส้มแทนก็ได้อยู่ต่างแดน หน่อไม้ส้มหรือว่าบักเขือเทศเปรี้ยว แล้วก็อันขามเปียกก็ได้จ้ะ อันนี้เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ ฮ้อน ถ้ามีผักอีตู่ใส่นี่แซ่บ หอม แกงเห็ด บ่ว่าแกงเห็ด แกงอ่อม แกงหยังนี่ คันมีผักอีตู่ใส่นี่เลิศ ผักอีตู่หอมบ้านเฮา เห็ดเผิ้งขาลายหมวกส้มนี่ ขามันสิบ่กรุบๆ ท่อเห็ดเผิ้งแม่มดเนาะ ตามความชอบหรอกว่า ตามที่กินเห็ดมานะ เห็ดเผิ้งขาลาย แต่ว่าเห็ดเผิ้งขาลายหมวกส้มนี่ เป็นล่ะ นี่ตับมันบ่เนาะนี่ ขาลายหมวกส้มนี่ ขานี่ ขาสิเหนียวคันดอกแก่น่ะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วว่าเห็ดเผิ้งทุกชนิดแซ่บเบิด แต่ว่าเห็ดเผิ้งเกาลัด เอ้ย เห็ดเผิ้งเกาลัดกับเห็ดเผิ้งอันแม่มดนี่สิ เวลาแกงนี่สิ กุบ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 เลยล่ะขานี่ เห็ดเผิ้งหวานก็สิเป็นแซ่บอีกแบบหนึ่งจ้ะ นี่เห็ดเผิ้งอัน เห็ดเผิ้งแดง เห็ดเผิ้งน้อย เห็ดเผิ้งอยู่ต่างแดนเนี่ย เวลาเก็บมาแกง เขาต้องแกงทิ้ง แกงทิ้ง เห็ดเผิ้งรวม เห็ดเผิ้งแม่มด เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดหยังเนี่ย ที่สิเอามาแกงก่อนนี่จะ ส่วนมากที่สูตรเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ จะแกงล้างน้ำทิ้งหนึ่งน้ำถึงสองน้ำเนาะค่ะเนาะ แล้วค่อยเอามาเฮ็ดประกอบอาหารค่ะ ว่าเขาแกงล้างน้ำเมือกมันออกก่อนนะ ถ้าเป็นเห็ดเผิ้งหวานเนี่ย สไตล์เพิ่นน่ะ ที่ส่วนที่เขาเก็บทั่วไปในต่างแดนคือสิแกงได้เลย แล้วก็ผัดได้เลย แกงเพื่อน้ำทิ้งเพราะหยัง เพราะว่าหนึ่ง เพื่อเวลาเฮามาแกงนี่ ล้างยางสนยางหยังออกเนาะ เพราะว่าทากมันมักกินสินะ ทากมักถอกมักแทะสิ เฮาก็ต้องล้างไอ้แกงล้างน้ำถิ่มแหน่จักหน่อย ล้างน้ำดินออกว่าซั่นเนาะ แต่ถ้าเวลาเราต้มแล้วอัดแข็งอะ เราต้มทิ้งน้ำสองน้ำแล้วก็ซีลใส่ถุงอัดแข็งได้เลยจ้ะ เวลาหน้าหนาวก็เอาออกมาแกงใส่หน่อมงหน่อไม้ได้เลย แกงใส่หน่อไม้ แกงใส่หยัง แกงใส่อ่อมใส่หยังก็ว่าไปจ้ะ เข้าหน้าหนาวนี่หาเห็ดกินยากเลย มันอัดแกงไปกินนี่คืออยู่ต่างประเทศคือแบบว่ามีกับข้าวที่เจ้าของคืออยากนะ เฮากินเฮามัก ส่วนมากคนไทยต่างแดนก็สิถนอมอาหารไว้กินแบบนี้ อันนี้เห็ดเผิ้งขาลายนี่ ขาลายหมวกส้ม แกงเดียวก็คือตระกูลเห็ดเผิ้งแหละจ้ะ แซ่บอิ่ม เมนูวันนี้ ลงทุนหาจากแรงตัวเอง หาอยู่หากินต่างแดน หาเห็ดเผิ้ง หาเห็ดเผิ้งกัน หมวกส้มแน่ ขาลายแน่ ผสมปนเปกันไปจ้ะ แซ่บ โอ้ย มีแฮง ไปแล้วค่ะ กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้เฮาเนาะค่ะเนาะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนำแหน่เด้อค่ะ กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่ in Germany ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย